สวัสดีผู้เล่นทุกคนเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ pixelmon infinity นะครับ แล้วก็ผมจะมาสอนวิธีการใช้ระบบ โพรเทค พลั่วทองนะครับ ที่เขาเรียกกันนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมจะพยายามแยกเป็นทีละหัวข้อหัวข้อไว้นะครับ การสร้าง protect การขยายการ add เพื่อนเข้าโพแล้วก็การใช้ flag ง่ายๆที่เซิร์ฟเวอร์ให้มานะครับ ไปลุยกันเลย โอเค เมื่อคุณเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะ คุณก็จะมีพลั่วทองอยู่อันหนึงพลั่วทองนี่คือเมื่อคุณถือปุ๊บจะมีข้อความขึ้นว่าคุณมีจำนวนบล็อกเท่าไหร่จำนวนบล็อกก็คือมันจะนับตามที่เรา protect ไปนะครับ สมมุติว่าจำนวนบล็อกคุณต้องการพื้นที่ สิบคูณสิบ สิบคูณสิบก็จะเป็นเท่ากับ สี่สี่หนึ่ง บล็อก หรือว่า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บล็อกนะครับผม ก็ให้ผู้เล่น <laughs> ไปลองคำนวณดูนะว่า ถ้าคุณต้องการ ห้าสิบคูณห้าสิบอ่ะ คุณก็เอา สี่สี่หนึ่งคูณห้าไป ก็จะเป็นจำนวนบล็อกที่คุณต้องใช้ใน ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับผม โอเค มา มาเริ่มกันการ protect พื้นที่ก็คือ ให้คุณถือพลั่วทองมาปุ๊บ คลิกขวาที่พื้นที่สักที่หนึ่ง แล้วก็ให้คุณวิ่งไปที่มุมตรงข้ามของมุมที่คุณต้องการ คลิกขวาปุ๊บ นี่แหละ ได้ละพื้นที่หนึ่งก็คือการ protect พื้นที่เรียบร้อยแล้วผม ง่ายไหม ง่าย มันไม่ยากเลยครับผม ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะไม่ค่อยเจอระบบนี้กันนะครับ ระบบนี้มันจะเป็นระบบที่ค่อนข้างจะอิสระ สามารถปรับแต่งพื้นที่ได้อิสระ แล้วก็ฟรี ยิ่ง on ยิ่งได้ protect เพิ่ม มีที่ไหนไม่มีนะครับ อ่า พอได้ปุ๊บ นี่เราได้พื้นที่หนึ่งแล้ว ก็จะไม่มีใครทำอะไรตรงนี้เราได้แล้ว ก็จะเป็นบอกขนาดตั้งแต่นี้ไปถึงโน้นจะมีขึ้นบอกนะครับ มันจะขึ้นไม่นาน มันจะขึ้นเดี๋ยวมันก็หายไปนะครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ เราอยากจะขยายพื้นที่ทำยังไง คลิกที่มุมสักมุมหนึ่งอยากจะขยายฝั่งไหน ถ้าสมมติว่าคุณอยากขยายฝั่งนู้นใช่ไหม คลิกขวานี้ ยาวไปถึงนี้ปึ๊บ นี่ไงได้ละ ขยายมาแล้วครับผม ง่ายไหม ง่ายนะ ก็ประมาณนี้ครับผม ต่อไปอยากได้พื้นที่เพิ่มอีกพื้นที่หนึ่งแต่ไม่อยากเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการขยาย ก็คลิกตรงไหนก็ได้ คลิกขวาเพิ่มตรงนี้ ยาวไปถึงนี้ อ่ะ ได้ละได้ละสองพื้นที่ ตรงนี้ก็เป็นช่องว่างที่แบบ จะทำคนอื่นจะทำอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยพอถึงตรงนี้ปุ๊บ จะมีใครมาทำอะไร protect เราก็ไม่ได้ละนะครับผม ไม่ยากเลยนะ ต่อไป stick เนี่ย มันอยู่ในตัวผม <laughs> ผมมาทำไม คนอาจจะงง ก็คือเป็นเอาไว้เช็คพื้นที่ของคนอื่นว่าตรงไหนมีพื้นที่ใครบ้างนะครับ ก็เป็นที่ขวา ที่ขวา ที่ขวา ที่ขวาในพื้นที่ก็จะมีรายละเอียดขึ้นนะครับ เป็นชื่อว่าใครเป็นเจ้าของโพ พื้นที่นี้เป็นของใคร แต่ที่ขึ้น ที พี เนี่ยเพื่อนจะขึ้น ที พี ไม่ได้นะ เพื่อจะขึ้นแค่ชื่อ แล้วก็แค่นี้เองครับ ต่อไปพอเราสร้าง protect กันเนี่ย เราอยากจะย้ายที่ เราอยากจะเอา protect ของเราคืนอ่ะ เราก็พิมพ์คำสั่ง abandon ครับ ไปยืนในพื้นที่ที่เราต้องการจะลบ พิมพ์คำสั่ง abandon ปุ๊บ กด confirm ป้าบ เรียบร้อย protect หาย แล้วก็ได้พื้นที่คืนเพิ่มมาตามที่เราใช้ไปในพื้นที่นั้นนะครับผม ต่อไป การจะ add เพื่อนเข้าโพมันจะมีเขาเรียกว่า ทัส แล้วก็จะมีในทัสเนี่ยจะมี บทบาทมากมายที่คุณจะงงกัน ว่ามันคืออะไร นะครับ ทัส อาร์ ยู เอส ที ตามด้วยชื่อสักคนหนึ่งขอเป็น helper ของผมแล้วกัน ชื่อตามด้วย บทบาทที่คุณต้องการจะให้คนนั้นเป็นบทบาทอะไร ผมว่าจะให้ helper ผมเนี่ยสามารถ สร้างในโพลได้ก็เป็น builder โดย ถ้าเกิดคุณคุณจะพิมพ์ทัดแล้วก็ใส่ชื่ออย่างเดียวก็ได้ แต่เริ่มต้นที่มันจะให้คือ builder ครับผม ก็คือพอคุณใส่แล้วมันจะเป็น builder ตัวอัตโนมัติเลยหรือที่คุณไม่ต้องใส่ builder แต่คุณอยากได้อย่างอื่นคุณก็ใส่ไปตามข้างหลังแค่นี้เองนะครับ ส่วนวิธีการลบคนออกจากโพก็คือทับ untrust ตามด้วยชื่อของคนที่อยู่ในโพก็ปึ๊บเรียบร้อย ถ้าคุณต้องการถ้าเกิดโพหนึ่งคุณมีหลายโพอะไรเงี้ยแล้วคนคนหนึ่งอ่ะมันอยู่ทุกที่ในโพคุณเลย มีชื่อในทุกที่โพเลยคุณก็พิมพ์ untrust all ปึ๊บ ตามด้วยชื่อผู้เล่นแล้วก็ตามด้วยบทบาทที่คุณต้องการจะลบออก คำสั่ง untrust ปกติก็เหมือนกันเลย บทบาทนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตามนี้นะครับผม protect พื้นฐาน แล้วก็ ต่อไปจะเป็นระบบ flag หรือว่าทับ ซี เอฟ เป็นระบบที่เซิร์ฟเวอร์กำหนดมาให้ว่าสามารถปรับแต่งอะไรได้ protect เขาได้ นะครับพิมพ์ทับ ซี เอฟ นี่ก็ขึ้นเป็น user อย่างนี้ครับ ก็ขึ้นเป็นอะไรไม่รู้ true false true false เต็มไปหมด ก็อย่างแรกก็คือเซิร์ฟเวอร์ได้กำหนดไว้ว่าให้แบบผู้เล่นสามารถปรับแต่งในพื้นที่ของตัวเองได้อิสระ แล้วก็ป้องกันเกียร์ป้องกันอะไรได้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ สมมติว่าคุณต้องการให้แบบคนที่อยู่นอกโพของคุณสามารถ กดเปิดกล่องได้คลิกขวาเปิดกล่องในโพของคุณได้ ก็กด true ตรงนี้เลย นี่ check access true ก็จะมี เปิดให้ พิมพ์คำสั่ง set home ของ Mary ได้ หรือว่า set home ปกติก็ หรือได้หรือไม่ได้ก็ เปิดปิดได้อิสระหมดเลยครับผม เก็บไอเทมในพื้นที่ของคุณได้ไหม หรือว่าการไหลของลาวา ปิด พี วี พี ในพื้นที่ แล้วก็เปิดปิดเครื่อง พี ซี ให้ผู้เล่น คลิกขวาที่เครื่อง พี ซี ใช้เครื่อง พี ซี ในบ้านคุณได้ไหม อิสระ ระบบนี้สมมุติว่าใครต้องการจะสร้างโปเกเซ็นเตอร์ในโลก world สักที่หนึ่งคนใจบุญอะไรอย่างเงี้ยในเซิร์ฟผมมีนะคนใจบุญ สร้าง center ให้ทุกคนวิ่ง คนที่ไม่มียศ โอ้โหโคตรใจบุญเลยว่ะคนนี้ถือใจจริง คนที่ไม่มียศนะครับผมก็จะ เขาจะเปิดให้ใช้ Access นี้ได้นี่พอกดเปิดปุ๊บผู้เล่นที่อยู่นอกโพลก็จะใช้ พี ซี ของเขาได้ แต่จะไม่สามารถทุบบล็อกทุบอะไรได้จะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจะใช้ พี ซี ได้อย่างเดียวก็ทำได้เหมือนกันนะครับโอเค ประมาณนี้ครับ Protect ไม่มีอะไรเยอะ แล้วก็ขนาดในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมกำหนดก็คือ ความสูงความต่ำจะไม่มีที่สิ้นสุดสองหกห้าสูงก็สองหกห้าต่ำก็สองหกห้า แต่อยู่ที่ขนาดความกว้างความยาวแต่ผู้เล่นจะกำหนดได้เลยได้เลยนะครับ ก็ เรียบร้อยครับผมขอให้ผู้เล่นทุกท่านโชคดีมีอะไรถ้าถามมาได้แล้วก็แนะนำระบบได้นะครับผมแอดเบสก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย